สวัสดีสาวๆ และชาว Socialcam ค่ะ วันนี้ยมจะมาแต่งหน้าโทนสีเขียวไปดินเนอร์กันนะคะ โดยลุคนี้เนี่ยจะเน้นที่ดวงตาค่ะ ตาก็จะเป็นออกแนว smoky eye สีเขียวแล้วก็ปากนูดๆนะคะ ก่อนอื่นก็ลง eye primer ตาค่ะ ส่วนใบหน้านะคะยมก็ข้ามไปนะคะ ลงได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ก็มาแต่งตากันเลยเนาะ พอลง eye primer ตาแล้วนะคะยมก็จะใช้แปรงนะคะของ Real Technique นะคะ palette นี้ใช้ดีมากก็ลงสีเขียวนะคะ ประมาณเขียวกลางๆ ที่ยำชี้ให้ดูนะ ให้ทั่วเปลือกตาเลย เสร็จแล้วนะคะก็จะใช้สีที่อ่อนลงมาหน่อยค่ะ เป็นออกแบบอมเหลืองๆนะคะ เฉพาะบริเวณหัวตารอยพับนะคะ เหมือนในคลิปเลย ให้หัวตาดูสว่างขึ้น เสร็จแล้วนะคะก็จะใช้สีเขียวเข้มเนี่ยแหละค่ะ แตะบริเวณรอยพับตาหางตาเรานะคะ ตรงบริเวณเบ้าตาค่ะ เหมือนในคลิปที่ยำทำเลยนะ แปรงหัวเล็กๆ อันนี้ของ Real Technique ใช้ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันแบบบังคับทิศทางของสีได้ดีมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ลงที่หางตาด้วยมาแค่ครึ่งตาพอ แล้วยำก็ไปขโมยเขียวแก่นะคะ ของ Palette Smoke นะคะของ Urban Decay มาแต้มบริเวณหางตาอีกหนึ่งรอบแล้วก็บริเวณเบ้าตาอีกเบาๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะยมก็จะใช้สีเทาเข้มนะคะใน palette เดิม แตะบริเวณเบ้าตาเบาๆอีกครั้ง และยมก็จะใช้สีเทาเข้มกับสีดำด้านใน palette เดิมนะคะ ผสมกันค่ะ แล้วก็แตะบริเวณเบ้าตาที่เดิมเสร็จแล้วไปขโมย Naked Basic นะคะ ใช้แปรงปัดสีเนื้อหน่อยนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วอะนั่นแหละ แล้วก็เอามา blend นะคะ ให้สีมันกลืนกัน เสร็จแล้วก็จะใช้สีเนื้ออ่อนลงมาหน่อยเนื้อ matte นะคะ เก็บรายละเอียดบริเวณโหนกคิ้วเขียนขอบตากันนะคะ วันนี้ใช้ดินสอของ Urban Decay รุ่น Glide Eye ค่ะ ก็ใช้สีดำเนี่ยนะคะ เขียนขอบตาล่างวาดให้ทั่วเลย พร้อมกับ inner ด้านในด้วย เขียนคิ้วด้วยของMake Up Forever ค่ะ วันนี้ต้องการคิ้วเข้มๆหน่อยนะคะ ยังก็เลยใช้ตัวเนื้อครีมของ Make Up Forever รุ่นนี้ ค่อยๆใช้พู่กันแตะวาดไปตามรูปคิ้วเลยค่ะ กรีดอายไลเนอร์กันนะคะ ก็วันนี้ใช้ของ Fazzio น้องใหม่ที่เพิ่งสอยมานะ กรีดให้เป็นหางวิงวิงเล็กน้อย เน้นให้เส้นดำคมค่ะ
Remember my name. There was something About her that made you remember her name? Yeah. You've never seen her face, baby. She got something to hide. She's so hard to find.
เสร็จแล้วนะคะใช้สีเขียวแก่อันเดิมนะคะ โดยใช้แป้งหัวตัดแตะเบาๆ และกด blend บริเวณขอบตาล่างนะคะ เพื่อที่จะ fix ดินสอเขียนขอบตาเมื่อกี้ไม่ให้มันเลอะค่ะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากัน วันนี้ใช้มาสคาร่า L'Oreal 4D นะคะ
And from the moment
ใครจะติดขนตาปลอมก็ได้เลยนะ แต่ว่า ยามขี้เกียจยามก็เลยปัดมาสคาร่าเอา แต่ว่าเน้นปัดให้มันดูยาวๆพุ่งๆนะคะ อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะ ปัดแก้มกันค่ะ วันนี้จะใช้ palette ของ Too Faced นะคะ โดยที่ใน palette นี้เนี่ยจะมีสี bronzer นะคะ ไว้ให้เรา shading หน้าด้วย ยามก็จะเลาหน้าก่อนค่ะ ให้หน้าดูเรียว ตามเทคนิคเดิมเลยที่ยามเคยสอนไปนะคะ หน้าเริ่มเรียวแล้วก็มาปัดแก้มกันนะคะ ก็จะใช้สีที่อยู่ใน palette นั่นแหละค่ะ มันจะออกอมส้มบ่มแดดนะคะ palette นี้ เสร็จแล้วก็แต้มอีกสีหนึ่งนะคะ ด้านบน ดูในคลิปเลยนะ ยังอธิบายสีไม่ค่อยถูกเนาะ เสร็จแล้วก็มาไล่ดั้งกันค่ะ ลุคนี้ไล่ดั้งแบบเน้นๆเลยนะคะ ต้องการให้เห็นสันจมูกชัดๆ แล้วก็มาไฮไลท์นะคะ วันนี้ใช้ของ MAC นะ ไฮไลท์โหนกคิ้ว สันดั้งเหมือนเดิม แล้วก็ปัดแป้งฝุ่นเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงนะคะของ Too Faced ค่ะ ทาลิปกันนะคะ ก็ลงลิปมันก่อนนะ วันนี้ใช้ลิปมัน Maybelline แล้วก็ซับด้วยทิชชู่ 1 ชั้น เสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้ลงคอนซีลเลอร์ค่ะ เพื่อที่จะกลบสีปากนะคะ ให้ดูซีดเลยนะ ใช้คอนซีลเลอร์ของอะไรก็ได้นะคะ กลบสีปากของเรา ใช้นิ้วค่อยๆ แตะๆๆค่ะ อย่าใช้วิธีการเช็ดนะ เสร็จแล้วทาลิปกันนะคะ วันนี้ยำใช้ของ OCC ลิปทาที่ซื้อแบบแบ่งขายมาจาก Instagram ค่ะ วันนี้ใช้สีกาวากาวานะคะ แตะให้ทั่วริมฝีปากและใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ แล้วก็จะได้สีปากที่ต้องการเลย Finish look แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย ขอให้ enjoy สำหรับลุคนี้นะคะ